สวัสดีครับนะครับพบกับติวสอบกพราชการนะครับกับครูก้าน วันนี้อยู่ในหัวข้อเดิมนะครับในเรื่องของ Operation นะครับแนวโจทย์จะค่อนข้างแตกต่างนะครับมาดูข้อนี้กัน โจทย์บอกว่า4 โอเปอเรตกับ6ครับมีค่าเท่ากับ25 5 โอเปอเรตกับ9ครับมีค่าเท่ากับ49แล้วโจทย์อยากรู้ว่าถ้า6โอเปอเรตกับ8ครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใครพร้อมแล้วนะครับลองทำกันก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับข้อนี้ถ้าเรามาดูนะครับตัวเลขเริ่มต้นเนี่ยเป็นเลขตัวเดียวหมดเลยนะครับแต่ผลลัพธ์คำตอบนะครับเป็น25บ้างนะครับเป็น49บ้างแล้วถามว่า question mark คืออะไรแน่นอนครับ เลขมันเพิ่มนะครับอาจจะเป็นการคูณอาจจะเป็นเลขยกกำลังนะครับ ใครทำได้ไหมครับตอบอะไรดี ข้อนี้นะครับจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับปกติเวลาเราเรียนเนี่ยอาจจะเป็นการบวกการลบการคูณนะครับยกกำลังอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ยังเป็นเลขยกกำลังแต่ก่อนที่จะยกกำลังเรามาดูนะครับสมมุติว่า4กับ6ผมเขียนอย่างนี้ก่อน4 5 6นะครับ มันจะเอาเลขตรงกลางมานะครับเลขตรงกลางคือเลขอะไรครับเลขตรงกลางคือเลข5ครับ แล้วจับยกกำลัง2ครับจะมีค่าเท่ากับ25นั่นเอง get ป่ะ get ป่ะเพราะนั้นครับเราลองเขียน5ถึง9ดูครับ5 6 7 8 และก็9เพราะนั้นเลขตรงกลางคือเลขอะไรครับเลข7แน่นอนครับก็จับอะไรครับ7กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับได้49เห็น pattern มาเห็น pattern มาต่อไปนะครับเขาบอกอะไรครับ6โอเปอเรตกับ8ครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะนั้นครับทำไงครับ เขียนออกมาก่อนก็ได้ครับ6 7นะครับแล้วก็8เพราะนั้นตัวตรงกลางคือเลขอะไรครับเลข7เช่นเดิมนะครับเพราะนั้นตรงนี้จึงตอบเท่าไหร่ครับ7กำลัง2ก็ตอบที่49นั่นเองนะครับเป็นคำตอบ get ป่ะ get ป่ะนะครับก็ถ้าเข้าใจ pattern นะครับ มันก็จะไม่ยากเพราะนั้นค่อยๆทำทีละข้อครับทำโจทย์บ่อยๆฝึกฝนบ่อยๆทบทวนบ่อยๆนะครับเราจะได้รู้ว่าแนวโจทย์ที่ออกจะมี pattern แบบไหนบ้างโอเคไหมครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ